สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่พี่ได้ไททันไพโลมาถึง 3 ตัว และในคลิปวิดีโอนี้พี่จะนำ unit พวกนี้มาทำการ trade ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นการ trade ที่โคตรลำบากใจ แต่มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่พี่ได้มา และก่อนที่จะไปรับชม ฝากเอานิ้วโป้งน้อยๆกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไลค์คลิปนี้ ขอให้โชคดีนะครับ น้องชาย สาธุ มันเป็น unit ที่ดีและดีมากๆครับ เพราะฉะนั้นพี่จะขอหวังสูงหน่อยนะทุกคน พี่จะเก็บไปแค่ตัวเดียวครับ godly พี่จะ trade ไปเลยครับทุกคน 2 ตัวนะ ขอแบบ cosmic ดีๆอะทุกคน แบบตึงๆอะแล้ว buff ของเราตึงไว้นะ buff ทองนะ ตอนนี้ buff ทองบอกเลยว่าสำคัญมากๆครับ ส่วนตัวละครระดับ mythic นี่คือพี่ก็จะ trade ไปให้หมดเลยครับทุกคน พี่มีแค่ 2 ตัวครับ mythic คือเราหาใหม่ได้นะทุกคน ชิวๆ ขออนุญาตหวังสูงแล้วกันนะคลิปนี้ เพราะว่า unit ของมันดีมากๆครับ มาแล้วครับทุกคนกับข้อเสนอแรก มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อะไรอะไม่เอา บอกเลยว่า mythic ตัวนี้ดีมากๆเลยนะทุกคนเทียบเท่าระดับ godly เลยนะ มันตึงครับมันตึงจริงโจมตีแบบ splash ซามู โอ้ยังไม่ได้นะทุกคน ยังครับยังถูกไปน้องชายถูกเกิน ตัวโหดขนาดนี้ต้องได้ระดับ cosmic สัก 2 ตัวครับ บอกเลย และตอนนี้คือมันเพิ่งอัปเดตมาด้วยครับ คนครอบครองมีเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเช็คก่อนครับ คนครอบครองมีอยู่แค่ 199 ครับ มีไม่ถึงพันเลยครับ ตอนนี้หากันได้ควักอะยังครับ ยังเบาเบามาก ระดับนี้คือเบาครับ ผ่านก่อนซามูตัวเดียว ไม่ได้เศษเสี้ยวของไพโลสปีกเกอร์แมนของพี่เลยครับน้องชาย แต่ว่าในอนาคตอะไม่แน่นะ ราคามันอาจจะตก อันนี้คือมันเพิ่งอัปเดตนะทุกคนพี่เลยพูดได้ <laughs> แต่ว่าใครไปเห็นคลิปนี้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วคือราคามันอาจจะตกนะกับตัวละครนี้ข้อเสนอมาอย่างรุนหูยไททันโอไฮโอเลยพี่มีแล้วอะไม่เอานะขอผ่าน โอ้โห อันนี้เน้นจำนวน เน้นอุ้ยแต่ว่ามันมี godly ตู้ว่ะทุกคนน่าสนใจไหมยังนะ ยังไม่ได้ครับ เบาเกิน อุ้ยเบาเกินน้องชายไม่เอา โอ้โห godly ตู้ไม่เอาครับ อะไรครับน้องชาย เอาแต่ตัวอะไรมาครับกำเกินครับไม่เอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่มีใครเสนออะไรดีๆมาให้พี่เลยวะ ตัวมันโหดนะเว้ย หรือว่าเซิร์ฟนี้มันจะไม่มีคนรวยวะทุกคน <laughs> ย้ายเซิร์ฟไหมเฮ้ยทุกคน โอ้ย master เฮ้ยเอาไงดีวะทุกคน น่าสนใจนะดีลนี้ godly ทั้ง 3 ตัว อยากได้มากกว่านี้วะทุกคน อันนี้อะไรอะอ่ะหัวนี้ผ่านไม่เอา แต่อันเนี้ยเอาดีไหมวะทุกคน คิดหนักครับ อันนี้คือคิดหนักมากๆเลย เดี๋ยวพี่ขอลอง trade หาเขาก่อนครับเผื่อมันจะมีข้อเสนอที่ดีกว่านี้ อันนี้คือคิดหนักครับ คือพี่อยากได้มากๆเลยตอนนี้ buff master นะ ลองให้เขาบวกเพิ่มดูครับทุกคน ว่าเขาจะบวกเป็นตัวอะไร ถ้าเขาไม่บวกก็ไม่เอาครับ คือตอนนี้เรามีสิทธิ์ต่อรองครับ จริงๆมันก็คุ้มนะเว้ยเอาจริงนะทุกคน อันนี้คือคุ้มนะ คุ้มแบบคุ้มมากๆเลย โอไฮโอนี่ตอนนี้มันตัวกี่บาทวะทุกคน แต่ตัวที่พี่สนใจเลยก็คือไตเดทันครับ คนไทยไหมถามก่อน เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงด้วยครับ ผู้หญิงจริงหรือเปล่า เฮ้ยท่าแรกอย่างเงี้ยคือคุ้มนะทุกคนได้คอมหญิงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว กดเลยดิดูดิว่าเอาไหมโอ้ไม่เอาครับทุกคนไม่เป็นไร โอ้โหมันดูถูก unit พี่จัดเลยมันเอาตัวอะไรมาวะเนี่ยสปีกเกอร์แมนเฮ้ยแต่ตัวนี้พี่ไม่เคยเห็นว่ะทุกคนตัว rare ไหมโอ้โหอันนี้ผ่านไม่เอาซามู2ตัวเลย ยังครับต้องมากกว่านี้ดิวะ โอ้อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านครับมันมีแต่คนเอาไอ้ตัวนี้มาแลกกันทุกคนเมื่อก่อนมันเก่งอะแต่ตอนนี้คือมันมีล้นตลาดแล้วอะ70,000 กว่าตัวไม่เอาโอ้โหซามูตัวนี้เท่าไหร่อะ20,000 กว่า ยังไม่เอาครับเฮ้ยทุกคน คอมหญิงเนี่ยคือมันน่าสนใจนะทุกคนคอมหญิงมันตัวละ100 กว่าบาทเลยนะยังไม่เอาน้องชายโทษทีโอ้โหกีกี้ไม่เอาไม่เอา โอ้โหแม่ก็จะไม่มีใครเสนอ cosmic เลยนะตอนนี้ยังครับเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดใจไว้ก่อน <laughs> อดใจไว้แอคใจเย็นอดเปรี้ยวไว้กินหวานเว้ย มันต้องมีตัวดีๆเข้ามามากกว่านี้ครับผ่าน ยังไม่มีตัวดีๆเลยครับตอนนี้ อัปเกรดคอกเลยต้องมากกว่านี้ ต้องเพิ่มมา Titan Gem ทุกคนเอาไงดีวะ Titan Gem ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่วะ Titan Gem มา และ Titan Gem คือพี่ยังไม่มีด้วยนะทุกคนโอ้โหตอนนี้คือแบบโคตรลังเลใจเลยเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเช็คราคา Titan Gem ก่อนโอ้โหมันไม่มีคนขายทุกคน Titan Gem อะ Titan Gem ตอนนี้เหมือนมันจะไม่ rare แล้วทุกคนมันมี 5,000 คนแล้วอะ มันกี่บาทวะ Titan Gem โอ้โหมันมีแต่คนเสนอตัวพวกเนี้ยไม่เอา Titan Gem buff sniper และ buff sniper ตอนนี้คือเป็น buff rare ด้วยนะเอาดี แม่งเลยลังเลใจเลย ผ่านหรือว่าเราจะเอาสักตัวดีวะทุกคนแต่พี่คิดว่าในอนาคตยังไงราคามันต้องตกเว้ยเหี้ยคิดโคตรหนักเลยอะทุกคนเอาไงดีวะคุ้มไหมเดี๋ยวพี่ขอลองถามคนในดิสดีกว่าครับ โอ้ยมันมีแต่คนเสนอไอ้ตัวนี้มาวะทุกคนอัปเกรด cinema ไม่เอาดูดิ มันก่ำแล้วอะ cinema มันมีคนเยอะเกินอะคนมันมีเยอะเกินอะซามู2ตัววะทุกคนซามู2ตัวนี่น่าสนใจนะซามูมันตัวละประมาณ 70-80 เลยนะทุกคนแม่งเอ้ยมันมีแต่ข้อเสนอที่มันดีๆแต่ตัวเนี้ยแม่งก็อยากได้ว่ะทุกคน Titan Gem เฮ้ยทุกคนพี่เจอข้อเสนอคุ้มๆแล้วครับอันนี้เอาดิครับรออะไรอะ เรียบร้อยครับ <laughs> อันนี้คุ้มแน่นอนครับทุกคนอันนี้ไปเอา เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะทุกคนถูกหรือเปล่าวะโอเคครับตัวละครระดับ mythic นะ trade ได้ godly แล้วก็ได้ดีครับอัปเกรดดิวแมน buff sniper ด้วย2ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับ <laughs> นี่นะครับทุกคนอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เฮ้ยนี่มันตัว rare เลยนี่ว่าไปไกลๆเลย ผมไม่อยากได้แล้ว เฮ้ยไม่เอาอะปัญญาอ่อน <laughs> ตัวยังกึมเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือไม่มีใครเสนอแบบพวกลายเซ็น777มาให้พี่เลยนะทุกคน แทบจะไม่มีเลยครับ อันนี้อะไรอะดูมาแรกได้แค่ตัวนี้ว่ามีคนเสนอเยอะจัดเลยครับเยอะแบบเยอะชิบหายอะ <laughs> ซามู2ตัวจริงๆมันก็น่าสนใจนะเว้ยซามู2ตัวซามูตีไปแบบถูกๆกันนะทุกคนตัวละ50 2ตัวนี่ก็100แล้วอะและไอตัวเนี้ยในอนาคตอะยังไงราคามันก็ถูกครับแต่ว่าพี่อยากได้มากกว่านี้กูโลภไงอะไรอะ ไม่เอาครับ ข้อเสนอมารัวๆครับแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอไหนที่พี่สนใจสักที Nugget Master เอ้ยคือว่ามันน้อยไปอะมันต้องเพิ่มครับน้องชายโอ้โหกูอยากได้จริงๆแล้วมันมีเพิ่มไหมวะ เฮ้ย โอ้โหแต่ว่า buff ไม่ดีครับทุกคนถ้าเป็น buff sniper คือจะแลกเลยแต่ว่า buff โหถ้าเราจะหาตัวเนี้ยยังไงต้องเป็น buff sniper ครับ buff อื่นคือไม่ได้เลยนะเพราะนั้นก็เรียกได้ว่ายังไม่คุ้มครับอันนี้โอ้โหแต่ว่ามันแลกกับตัวนี้ว่ะทุกคนแลกกับ godly ผ่านนะลังเลใจอันนี้จัดเลยคืออยากได้นะแต่ว่าไม่เอาครับผ่าน แต่อันเนี้ย เดี๋ยวพี่ขออนุญาต trade ไปหามันก่อนครับเพื่อมันจะเพิ่มข้อเสนอให้พี่ดูโอ้โหเขาไม่เปิด trade ครับน้องชายจบเลยอุ้ยเขาเพิ่มมาให้จริงด้วยครับแต่เพิ่มมาเป็น legendary <laughs> โอ้โหเพิ่มแบบตัวอื่นได้ไหมอะไรอะไม่เอาอันนี้ เพิ่มแบบพวก godly ตัวอื่นอะไรเงี้ยก็น่าสนใจอยู่นะทุกคนเป็ดกับกาบ ยัง เท่าที่พี่เปิด trade มานี่คือยังไม่มีใครเสนอ cosmic ให้พี่เลยนะคือว่าเราต้องรอจริงๆครับอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะอันนี้ยังไม่ได้นะยังน้อยไปโอ้โหอันนี้คือแล้วใหญ่เลย ตอนนี้พี่รู้นะว่าพวกเองอะกำลังคิดในใจอยู่ว่าเฮ้ยทำไมพี่แอ๊กแม่งมันหวังสูงจังวะทำไมพี่แอ๊กมันโลภจังวะ เองฟังไว้นะ เรื่องของพี่ครับ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกคือแบบว่าคือพี่ก็อยากได้ตัวดีๆบ้างนะน้องชายเดี๋ยวพอพี่ trade ตัวที่มันไม่คุ้มไปน้องๆก็ว่าพี่แบบโอ้พี่ครับไม่คุ้มเลยพอพี่จะเอาคุ้มๆน้องก็บอกว่าโอ้โหพี่แม่งโลภจัง พี่ก็เดาใจพวกเองไม่ถูกเหมือนกันครับวิดีเจ ถือว่าดีนะทุกคนแลกกับ mythic อะแต่ว่า เรามีแล้วอะ เราไม่เอา ยังไม่เจอข้อเสนอดีๆ ผ่านก่อนเลยซามู buff assassin อันนี้ก็ผ่านเลยครับ buff ไม่ตึง ทุกคนครับมีคนเสนอมาเป็น Titan Gem buff sniper แล้วก็มีลายเซ็นด้วยอาจจะเพิ่มมูลค่าได้ครับแต่ว่าตอนนี้คือพี่กำลังขอให้เขาเพิ่มครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเพิ่มได้ไหมแต่ใจจริงก็อยากได้นะทุกคนขอครับพี่โอ้โหน้องชายแต่ว่าเป็น FC เราเนี่ย Titan Gem บวก godly อีกได้ไหมเฮ้ยเขาเป็น FC เราเว้ยเรามาลอง FC กันดีกว่าครับทุกคน <laughs> หมดตูด <laughs> น้องชายกำลังคิดหนักครับไม่เอาผมก็เอาตัวนี้ไปแลกมาอ๋อโอเคครับน้องชายครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ลาก่อนครับ Titan Gem มันมีด้วยแล้วครับทุกคนตัวนี้แต่ว่าแลกกับ godly เลยเหรอยังไม่เอาครับน่าจะไม่เก่งไอ้น้องคนนี้มาอีกแล้วครับทุกคนเอาดีไหมว่าทุกคน Titan Gem อ่ะมันคุ้มเหรอวะแต่พี่คิดว่าในอนาคตยังไงก็คุ้มเว้ยตั้งแต่พี่ trade มานะไม่มีใครให้ cosmic พี่เลยครับเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าดิวเนี้ยน่าจะคุ้มสุดแล้วครับเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตเอาครับแล้วเป็นลายเซ็นด้วย buff sniper เรียบร้อยครับ Titan Gem ในที่สุดพี่ก็ได้ครอบครองมาสักทีครับโอ้โหเรียบร้อยได้ไปแล้วครับ1ตัวโอ้ buff master ว่ะทุกคน Evil Titan Clockman ตัวอะไรวะไม่รู้จัก โอ้อันนี้ผ่านเลย อันนี้ ยังไม่เอา ไม่เอาตัวกำเฮ้ยเอาดีๆคือไม่มีใครเอา cosmic มาแลกกับพี่เลยเหรอวะ แม้แต่คนเดียวคือพี่ยังไม่เห็นมีคนเอา cosmic มาแลกเลยนะ เฮ้ยทุกคนวาเลนไทน์โอ้โหแม่เอ้ยแต่ว่าพี่ไม่ต้องการแล้ว <laughs> โอ้ยหนักใจมีแต่ข้อเสนอที่หนักใจเดี๋ยวไอ้น้องชายเองจะเอามาแลกกับลายเซ็นเองบ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่เอา Secret Agent Buff Sniper เอ้ยยังครับเฮ้ยแต่ว่าตัวละคร mythic จริงๆคือมันต้องรีบแลกครับทุกคนเพราะว่ามูลค่ามันก็เพิ่มไปเรื่อยครับตอนนี้มีคนครอบครองอยู่ 1,000 แล้ว พี่คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าคือน่าจะไม่มีค่าแล้วแต่ว่ามันเป็น unit ที่เก่งนะเก่งมากๆด้วย โอ้ซามูไรตัวเดียวเหรอวะยังไม่เอาครับ เฮ้ย cosmic <laughs> มาแล้วทุกคน เอาไหมเอาดิครับรออะไรอะ เอาไปเลย <laughs> ในที่สุด ก็ได้ครับ cosmic ยูฮู ยังเหลืออีกหนึ่งตัว trade ไปเลยครับ cosmic ตัวเนี้ยมันไม่แพงนะทุกคนเจ้า The Knight อ่ะมันแค่ประมาณ100 กว่าบาทครับยังไงราคามันก็ตกครับเราแลกมาก่อนดีกว่าครับพวก cosmic อะไรพวกนี้คือยังไงในอนาคตมันก็ดูดีกว่า แต่ว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งตัวครับทุกคน มา trade กันต่อครับยังไม่จบครับยังไม่จบ trade กันยาวๆครับวันนี้อะไรอ่ะไอตัวไฟแช็ก แม่งเลย เฮ้ยตัวนี้เอานะทุกคนคือพี่กูอยากได้อะเอาตรงๆเลยอยากได้ครับมันเป็น unit อะไรก็ไม่รู้ครับเฮ้ยแต่ว่าเอามาก่อนครับเพื่อในอนาคตเราทำเก็บตัว exclusive ให้ครบครับเอามาก่อนเลยตัว mythic นี่คือ อ้าว เอ็ง trade อยู่น้องชายกดรับไม่ได้ โอ้โหติด trade เฮ้ยอันนี้ยังไม่มากพอครับยังไม่มากพอเฮ้ยทุกคนมันมีคนยอมแลก Titan Gem กับไอตัวนี้ด้วยว่ะ เฮ้ยแสดงว่า คุ้มนะ แสดงว่าที่เราแลกมานี่คือคุ้มนะทุกคนเนี่ย <laughs> ดูดิ โอเคครับแสดงว่าพี่ตัดสินใจถูกอันนี้อะไรไม่เอาพันจริงๆก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเอาไว้ก่อนเฮ้ยตอนนี้พี่ใช้เวลาในการอัดคลิปไปชั่วโมงกว่าแล้วทุกคนโอ้ยมีแต่กีกี้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยว อะไรอะ โอ้โห อันนี้ยังครับยังไม่ได้โอ้โหยังครับน้องชาย อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเอาดิครับรออะไรอะ เฮ้ยมาอีกแล้วครับ หมด เรียบร้อย <laughs> Buff Master ครับทุกคนคือเมื่อกี้คือต้องรับให้ไวๆเลยนะเพื่อแบบมันกดผิดไงทุกคนแล้วมัน trade แบบเฮ้ยมันมี Buff Master 2ตัวเลยเหรอ buff เสกป่าวะ <laughs> ยอครับยอคือมันไม่มี buff เสกนะทุกคน The Knight Master กับ The Knight Sniper แล้วก็นี่ครับซามู Buff Master โอ้โหเป็นตัวที่พี่อยากได้อยู่พอดีเลยครับทุกคน <laughs> บอกแล้วครับว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานโคตรคุ้มครับ โอ้โหแม่งคุ้มจัดเลยวันนี้ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคนพูดเองว่าพี่คุ้มไหมถ้าคุ้มกดไลค์ให้กับพี่ด้วยครับน้องชายโอ้โหกว่าแม่กูจะมีวันที่คุ้มๆสักที